สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องชัยวัฒน์สอเดชพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรนำโชคสจต้งปาจีนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือตวงทรัพย์สอสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่นะครับมีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับและอย่าลืมบอกว่ามุมสังเวียนแนะนำมาด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกันอีกสองคู่เหมือนเคยนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองนะครับสายสี่นัดแรกนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับหรือว่าเพชรสายชนวอุรชานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องชัยวัฒน์สอเดชพันธ์นะครับหรือว่าเกียรติชัยวัฒน์นะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือชัยวัฒน์เล็กสิงห์มณีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหวาหวานี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย สิบหก ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีเสี่ยนกเขานะครับบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับทางด้านหวาหวานี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนค้ำแทงหมัดศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนพงศิริววันทวีที่ราชดำเนิน หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนหนึ่งภูสิงห์นะครับเทคโนหลวงปู่สวงที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนสิทธิชัยนะครับสเดชพันธ์ที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องชัยวัฒน์นี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัย สิบแปด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีสารวัตรก๊อกพันตำรวจโทชัยวัฒน์หีดจันทร์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านก้องชัยวัฒน์นะครับก้องชัยวัฒน์นี่เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางหน้าดันแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกรุนแรงนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่จะไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับฝ่ายนี้ก็ดูว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้เปรียบความสูงร้อยกว่าสูงกว่าเช่นเดิมนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องชัยวัฒน์มีแพ้น็อกยกสามนะครับ เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนก้องภพสอเพชรจำรัดที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในศึกเพชรเขาค่ายการกุศลนะครับบวกเกียรติเพชรนะครับวันนั้นก็ถือว่าเอาชนะคะแนนเจ้าถิ่นอย่างเพชรตาปีไปได้แบบสวยงามเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินอ่าฟอร์มกันถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่คี่สูสีเพราะว่าแพ้คนละสองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับแต่ว่าดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่าอาจจะมาก่อนนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับปะทะกับมวยนักมวยที่มีชื่อมาเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับอาวุธยาวน่าจะถึงก่อนนะครับไปปลายน่าจะอาศัยนะครับความสูงความยาวนะครับอาวุธยาวถึงก่อนนะครับดักเตะดักแทงนะครับไปปลายน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านวาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องชัยวัฒน์สเดชพันธ์นะครับหรือว่าเกียรติชัยวัฒน์ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายสี่นัดแรกของทั้งคู่อีกหนึ่งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับหรือว่าพิทักษ์ทางหลวงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับบัวขาวเล็กทอพิพัฒน์พงศ์นะครับหรือว่าบอยสามผ่านนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดีลานี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย สิบเก้า ปีนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับมีทางด้านเสียเรียมบุญธรรมเรืองยะวีนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีทางด้านบางอย่างยงยุทธเอ็มยุเด่นนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านเพชรลีลานะครับเพชรลีลานี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับอาวุธรุนแรงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ต้องบอกว่าการชกเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลีลามีแพ้น็อกยกสี่นินศึกสิทธิ์จามีที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็หายไปหนึ่งปีเลยนะครับกลับมาก็มีแพ้น็อกยกสี่เพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็หายไปอีกหกเดือนนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกสามนะครับเพชรอานนท์นกเขากมสิบเอ็ดที่ราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับไม่เคยไม่เคยชกครบห้ายกนะครับแพ้น็อกสองไฟชนะน็อกอีกหนึ่งไฟนะครับไฟสุดท้ายก็ชกไว้เดือนเมษายนปีหกห้านะครับไฟนี้ก็มีชื่อเข้าร่วมชิงชัยมวยรอบปูนเสือนะครับก็เท่ากับว่าเรือเวทีไปอีกหกเดือนนะครับก็ดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรลีลาครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหนองเรือนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวัยสิบเก้าปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรนะครับมีทางด้านเสียเติ้ลเกียรติพันธมิตรเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับปั้มตีรุนแรงนะครับศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าหายไปปีกว่านะครับแต่ว่ากลับได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับสามไฟแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรทั้งสามทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าโชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างจะดีนะครับโดยที่ไฟสุดท้ายนะครับที่ชกไว้ที่เวทีเมืองกรุงนะครับที่มวยดีวิถีไทยศึกมวยดีวิถีไทยนะครับที่บูอารีนานะครับวันนั้นก็ชนะน็อกยกสามนะครับสักหน่อยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับก็ เดือนมีนาคมปีหกสี่นะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับปีเศษๆแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ได้กลับมาหายหายใจเคลื่อนไหวในรูปแบบห้ายกนะครับที่เวทีภูธรไว้แล้วนะครับชื่อดีนะครับกระดูกมวยค่อนข้างจะไม่เสียเปรียบเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดหลังจากที่หายไปปีเศษๆนะครับกลับมาหายใจไว้แล้วสามไฟนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรหนองเรือก็มีชนะน็อกยกสามโปเต้สิทธิเทพนากลางนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับในศึกส่งเสริมมวยไทยเพื่อการกุศลนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะน็อกยกสามบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับในมวยในศึกมวยมันการกุศลนะครับล่าสุดนี้ก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องอีกหนึ่งไฟนะครับชนะน็อกยกสองบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับในศึกมวยไทยรักย่าสู่สากลนะครับสามฟอร์มหลัง สามฟอร์มสุดท้ายนะครับที่กลับมาหายใจไว้แล้วหลังจากที่หายไปปีเศษๆก็ชนะรวดทั้งสามไฟนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยนะครับคู่นี้นี่ก็ถือว่ากระดูกมวยชื่อมวยนี่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงิน เพชรหนองเรือนี่ก็เกิดปะทะมาแล้วทั้งจงสนั่นลูกบุญมีบูคองสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับหรือว่าล่าสุดนี่ไอ้เจ้าม้าเหล็กแดงขาวทรายหรือว่านพเดชแดงขาวทรายนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ปะทะมาหมดแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยนี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับถือว่าชั้นมวยใกล้เคียงกันกระดูกมวยนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับสภาพร่างกายก็ไม่แตกต่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรลีลาได้ชกเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอก็จริงนะครับแต่ว่า ชกไม่ต่อเนื่องนะครับชกยกหยุดหยุดนะครับมีชกแล้วก็หยุดไปหกเดือนแล้วก็กลับมาชกใหม่ดูว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็หายไปปีเศษๆนะครับแต่ว่าได้กลับมาหายใจไปแล้วสามไฟแต่เป็นที่เวทีภูธรต่างจังหวัดแต่ก็ชกถือว่าโชว์ฟอร์มสวยด้วยชนะน็อกทั้งสามไฟเลยนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรดีลานี่ก็ไม่ค่อยชอบอาวุธหนักๆสักเท่าไหร่นะครับซึ่งทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีอาวุธหนักๆคอยดักเล่นงานคู่ต่อสู้ด้วยนะครับแล้ววันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหนองเรือดูได้ลอยกว่าด้วยนะครับอาวุธยาวๆก็น่าจะถึงก่อนด้วยนะครับ เปรียบเทียบไปแล้ววันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความสูงความยาวแล้วก็ดูอาวุธหนักแรงกว่าซึ่งทางด้านฝ่ายแดงก็ไม่ค่อยชอบด้วยแล้วก็อาวุธยาวๆถึงก่อนด้วยบทเบียดไปแล้วน่าจะเอาชนะทางชนะ คะแนนทางด้านเพชรลีลาเอ็มยุเดนนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในรอบปูนเสือครั้งนี้ได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนหรือว่าออตึกแดงนะครับหรือว่าสจารุวรรณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับโรเบิร์ตสธนบวรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรนำโชคนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีสจโต้งปาจีนนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเพชรนำโชคนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับแข้งซ้ายแรงหลักเหลี่ยมดีบู๊ดุดันไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกแรงการแลกการส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับชกสนุกถูกตลาดนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่จะถูกเรียกมาเสริมแทนบ่อยๆ ครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำโชคมีชนะคะแนนมงคลชัยแฟร์เทคนะครับที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนอลิฟสอเดชพันธ์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นก็ถูกเรียกเข้ามาเสริมแทนนะครับล่าสุดนี้ก็ถูกเรียกเข้ามาเสริมแทนอีกไฟต์หนึ่งนะครับก็แพ้คะแนนให้กับรุ่นพี่อย่างจักรดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับที่ช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นถูกเรียกมาเสริมแทนประตักสยามนะครับก็สองไฟล์ล่าสุดถูกเรียกมาเสริมแทนนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งไฟล์แล้วก็แพ้หนึ่งไฟล์นะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงเพชรนำโชคก็ชนะสองไฟล์แล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟล์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคานี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย ยี่สิบ ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนมทัศนัยนะครับมีทางด้านสทหมูทัศนัยรัตนวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านนายกขวัญนะครับสุพนีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับให้การสนับสนุนร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนบวรสิริคุณากรกุลนะครับทั้งสองท่านก็จะให้การสนับสนุนนักมวยที่ใช้สีเสื้ออบจนครพนมอยู่แล้วนะครับทางด้านฤทธิ์นาคานี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องตีนหน้าแรงอาวุธรุนแรงปั้มตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับที่สำคัญนี่ฟอร์มสดมากๆเลยนะครับห้าไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์นาคานะครับชนะรวดเลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสามไฟต์เลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีอาวุธรุนแรงครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์นาคานะครับมีชนะคะแนนทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่ยกคีรีทีเอ็นมวยไทยที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับก็ดูว่า แต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้เป็นมวยประเภท ถูกยุคถูกตลาดนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะชกสนุกถูกใจเซียนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนาคาเล็กฤทธิ์นาคานะครับอบจนครพนมนะครับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับอาวุธรุนแรงนะครับห้าไฟหลังสุดชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึงสามไฟเลยนะครับดูว่าวันนี้น่าจะคู่นี้น่าจะเปิดเกมบู๊สู้กันได้สนุกนะครับและการแลกการส่วนทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมนะครับวันนี้ดูได้สูงกว่านิดๆนะครับแล้วก็อาวุธดูหลากหลายนะครับเป็นมวยหลักเหลี่ยมดูดีกว่านะครับแต่ว่าอาวุธรุนแรงนี่ทางด้านไม่แพ้กันนะครับใกล้เคียงกันความรุนแรงของอาวุธนี่ใกล้เคียงกันแต่ผมดูว่าหลักเหลี่ยมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่าเป็นประเภทดักเตะดักแทงด้วยนะครับดูว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับหรือว่าต่ออิทธิพรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชาติพยัคฆ์ศักดิ์ศักดิ์สตูลนะครับหรือว่าพยัคฆ์เกาะใสหรือว่าเชษทุ่งว่านะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับตวงทรัพย์นี่เป็นนักชกจากมหาสารคามวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสละชีพนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีทางด้าน นายกด้งนะครับจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับเจ้าของสีเสื้อและก็เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะของทางด้านฝ่ายแดงตวงทรัพย์ด้วยนะครับตวงทรัพย์ได้มวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้ง ไล่แขนแทงแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกรุนแรงนะครับฟอร์มสดนะครับฟอร์มสดช่วงหลังๆนี่สามฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นด้วยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับตวงทรัพย์ก็มีชนะคะแนนซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนวินมอรัตนบดิตบัณฑิตนะครับที่ตะวันนานะครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรลุ่งนายกไก่แปดริ้วที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดี ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีเสียศักดิ์สตูลนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับชาติพยัคฆ์นี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับขวางหน้าขวาคอยัดไส้แรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมต่างๆบนเวทีนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับถ้าชกที่ช่องเจ็ดสี่ครับ สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนวินมรัตนบัณฑิตนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับในศึกสภูมิพัฒน์หลังจากนั้นก็พลิกแพ้นะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่ราชดำเนินนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะน็อกยกสามนะครับประกายเพชรทรงเด็ดรถบ้านนะครับที่ตะวันนานะครับวันนั้นมาเข้าเป็นมาเข้าเวรแทนด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองแต่ว่าพลิกเอาชนะน็อกไปได้นะครับมาแทนวันนั้นมาแทนทางด้านเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้สองไฟล์แล้วก็ชนะหนึ่งไฟล์นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะเพียงแค่ไฟล์เดียวนะครับฝ่ายแดงนี่ชนะรวดทั้งสามไฟล์เลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศสภาพแวดล้อมต่างๆบนเวทีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับชาติพยัคฆ์เพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูดีกว่าทำนิดทำหน่อยดูดีกว่า ดูราคาไหลเร็วกว่านะครับราคาวิ่ง แซงง่ายๆด้วยนะครับคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับบรรยากาศดูดีกว่าเพราะว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านตวงทรัพย์สอสละชีพไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่นี้ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งกายขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ